นะครับ ซึ่งวันนี้สถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชาอย่างที่เราได้รับรู้รับทราบในภาพข่าวจำเป็นที่จะต้องทำความขับทำความคิดวันนี้เราต้องช่วยกันรักษาสถานภาพในเรื่องของความถูกต้องแม่นยำของข้อมูลข่าวสารด้วยวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดเตรียมในเรื่องของการอพยพประชาชนหากมี เดี๋ยววันนี้จะแจกเป็นกระดาษแผนที่ด้วย กระดาษที่ผู้ใหญ่บ้านจะได้รับอันที่หนึ่งแผนที่รวมทั้งอำเภอ ห้ามเด็ดขาด เพราะว่าคนที่ดูแผนที่ทหารเป็นเนี่ยดูรู้เลยว่าอยู่ไหน นะครับต่างๆเมื่อมีการโจมตีหรือจะก่อเหตุเนี่ยมันมีลางบอกเหตุว่าง่าย มีลางบอกเหตุอยู่รถถังเข้า พวกเรา นะครับจะต้องทำความเข้าใจและซักซ้อม ในการปฏิบัติ นะครับก็คือการศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องของแผนที่อพยพเน้นย้ำนะว่า ต้องเป็นความลับเราและอยู่ในความสงบที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนทุกคน ของอำเภอบ้านกรวดของเราได้รับความปลอดภัย จากจากที่พูดคุยกันแล้วนะครับข้อมูลต่างๆเป็นความลับนะ คำว่าความลับคือ ขอพวกเราอยู่ในกลุ่มห้ามส่งต่อ นะครับเด็ดขาดนะ ไม่ฉะนั้นเป็นหมันนะ ซักซ้อมกับชาวบ้านเลย อันนี้ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้ซักซ้อมไม่ได้พิกัดเป้าหมายที่จะต้องไปอยู่ ไปพักไปอาศัย ฉะนั้นแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลจะไม่เหมือนเพราะเรากำหนดไปแล้วแต่ละพื้นที่ไม่ต่ำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ต่อศูนย์ นะครับมีทั้งหมดนู่นไปไกลสุดก็นู่นปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดคือ อย่าให้ชาวบ้านตื่นตระหนกเหมือนปีห้าสี่หมายถึงว่าเพิ่งประกาศให้เตรียมข้าวของอยู่ในความไม่ตื่นตระหนกเดี๋ยวพอพอสวนได้กำลังถ่ายเอกสารอยู่ เดี๋ยวสักพัก จะไม่ถูกตัวไม่ถูกคนคืนนะ เพราะเอาไปใช้ไม่ได้ และเน้นย้ำห้ามประชาบอกว่า พวกเราไม่อยากไปไกลเลยเส้นสองสี่มาถึง ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องไปเตรียมอันที่หนึ่งคือศึกษา ผู้ใหญ่ผู้ช่วยสามคนเนี่ยสี่คนเนี่ยต้องศึกษาเส้นทาง
ยังปกติเนาะอืม สวย สวย อืม
ของเราก็ประมาณเจ็ด เจ็ดหมื่นคน นะครับซึ่งเบื้องต้นเมื่อวานได้ประสานเกี่ยวข้องกับนายกให้เตรียมในเรื่องของเจ้าหน้าที่มันมันมีพิกัดหมด
อ่า ก็คือกว้างๆก็คือมีการเตรียมแผนไว้อยู่แล้วว่าถ้าเอ่อว่า
เตรียมแล้ว
อาจจะอำเภอนี้หรืออำเภอใกล้เคียง
ใช่ของจัดทำศูนย์อพยพเมื่อปีห้าสี่มาแล้ว
อืม อ่า
แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราใช้อพยพเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอบ้านกรวดอยู่ใน
ที่
อำเภอบ้านในปัจจุบันทางอำเภอบ้านกรวดได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับให้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการปฏิบัติการเพื่อรองรับสถานการณ์ชายแดนทางกัมพูชานะครับซึ่งอำเภอบ้านกรวดก็มีพื้นที่อาณาเขตติดต่อนะครับกับจังหวัดสุรินทร์ที่มีพื้นที่ชายแดนที่อาจได้รับผลกระทบซึ่งเมื่อปีห้าสี่ก็ได้รับผลกระทบแล้วอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งปีนี้นะครับทางอำเภอได้ประชุมซักซ้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ
ที่
ในส่วนของที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับแผนอพยพนะครับเพื่อมีการเตรียมความพร้อมรวมถึงการให้การสนับสนุนในเรื่องของกองกำลังนะครับในเรื่องของการดูแลพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังนะครับที่ ต้องปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่กฎหมายและวันนี้นะครับก็เป็นการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะมีการซักซ้อมในเรื่องของแผนเผชิญเหตุในส่วนของรายละเอียดซึ่ง เบื้องต้นนะครับเราได้กำหนดเป้าที่จะต้องทำการอพยพในแต่ละพื้นที่แยกย่อยเป็นรายละเอียดต่อไปแล้วครับ ในส่วนงบประมาณนะครับทางอำเภอได้บูรณาการกับองค์กรปกครองท้องถิ่นให้มีการจัดเตรียมนะครับ งบประมาณเพื่อรองรับการดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนหากจำเป็นต้องใช้ในสถานการณ์ต่อไปครับผม
ว่ามีการเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินเรามีการเตรียมอพยพไว้สถาน
ในในส่วนของพื้นที่อพยพอยู่อยู่ในชั้นของความลับอยู่นะครับแต่เราได้มีการเตรียมไว้แล้วอยู่ในในส่วนของพื้นที่อำเภอข้างเคียง นะครับที่เราได้กำหนดจุดพิกัดแผนที่ไว้แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมีการซักซ้อมในเส้นทางการอพยพซึ่งจะสามารถเคลื่อนย้าย ประชาชนได้อย่างทันท่วงทีแน่นอนครับ
การกำชับเรื่องการ เข้าใจให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนก
วันนี้รวมถึงเมื่อวานเนี่ยได้กำชับผู้นำและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านในวันนี้ให้ เน้นย้ำให้ประชาชนได้รับฟังข่าวโดยเฉพาะในส่วนของภาครัฐที่จะให้ข่าวอย่างถูกต้องและแม่นยำนะครับโดยในแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมตามลำดับก็จะมีการเตรียมของมีค่านะครับแล้วก็รอรับฟังคำสั่งนะครับในส่วนของการดำเนินการต่อไป